ไม่น่าเชื่อว่าผู้กองหยางจะสวยถึงขนาดนี้นะฮะ
ไม่ต้องมาปากหมานหรอก
จะหวานครับไม่ใช่หมานพูดชัดๆหน่อยนะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะ
อ๋อได้ครับ
จำไว้นะนับจากวินาทีนี้คุณคือหลินฟูเซินอายุ32พนักงานฝ่ายจัดซื้อโรงงานเครื่องจักรฟอร์ซานเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจผู้กองครับเครื่องแบบคุณเก๋จังเลยพลเรือนใส่ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
คุณเคยเป็นสมาชิกค่ายมวยฟอร์ซานเป็นโสดอยู่เลขที่17หมู่บ้านจอหยาวอ้าวฟอร์ซาน ที่บ้านมีแม่กับน้องสาว พ่อเสียเมื่อปี 1978
น่าสงสารต้องกำพร้าพ่อแต่เล็ก
จำได้หรือเปล่าล่ะ
จำได้ฮะ
เอาละ ลองทวนให้ฉันฟังอีกครั้งสิ
อ๋อมีทวนด้วยเหรอครับ <laughs> ผมคือหลินฟุเซินอายุ32เกิดที่ฟอซานเคยเป็นนักกีฬาฟอซานเครื่องจักร
ฝ่ายจัดซื้อโรงเครื่องจักร
โอ้ใช่ฮะฝ่ายจะซื้อโรงเครื่องจักร <laughs> เคยเป็นนักกีฬาอยู่บ้านเลขที่17เคยเป็นสมาชิก พรรคมาร
สมาชิกค่ายมวยฟอซาน
อ๋อใช่ได้ข้อมูลเยอะจำยากฮะ
และคุยว่าเป็นซุปเปอร์ตำรวจ ไม่มีความจำซะมั่งเหรอ
โอ้นี่แม่คุณนี่เพิ่งท่องครั้งแรกนะครับผมว่าแต่ผมเป็นคุณนะแล้วผมบอกคุณครั้งเดียวว่าผมคือเฉินเจียจิเกิดวันที่7 เมษายนปี 1958 เป็นตำรวจฮ่องกงเมื่อปี 1981 ปี 1908
ปี 1984 ได้เป็นหมวดฝึกหัด สูง5 ฟุต 10 นิ้วหนัก73 กิโลเลือดกรุ๊ป AB
โอ้โห
ฉันไม่เก่งหรอกนะแต่ฉันได้อ่านประวัติของคุณมาแล้วคุณก็เหมือนกันนะ ต้องท่องให้ขึ้นใจ ตอนนี้เราไปถ่ายรูปกัน
อ๋อ ถ่ายรูปนะครับ แล้วจะพาผมไปทัวร์ทั่วเมืองด้วยนะครับ
ศัตรูที่คุณจะเผชิญด้วยเจ้าเล่ห์นะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี
พามาทัวร์ที่นี่เหรอครับเนี่ย เราจะเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ
ตามข่าวที่เชื่อถือได้ชัยป้าได้ว่าจ้างพวกเดนตายกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปในค่ายนักโทษช่วยเสือดำออกมา ตอนนี้เราต้องรอเวลา
รูปที่ผมถ่ายจะใช้ได้เหรอฮะ
เราใช้เทคนิคทำรูปใหม่ให้เป็นรูปเก่าได้
ผมรู้ครับแต่ผมดูไม่เหมือนเคยอยู่ค่ายมวยเลยนะฮะ
เดี๋ยวประวัติของคุณเคยเป็นแชมป์มวยปล้ำ
เฮ้ยผมถนัดปล้ำผู้หญิงมากกว่าฮะที่ผมเคยฝึกสมัยเรียนคือคาราเต้เทควันโด มวยสากลแล้วก็มวยจีน แล้วก็ผมก็โม้เองด้วย โอ้โห ไม่เวียนหัวเหรอ โอ้โห โอ้นั่นฝึกกำลังภายในเหรอครับผู้กอง
ใช่ไม่เคยฝึกมาเลย
เราก็ไม่เคยสิครับโธ่อยู่ดีๆไม่บ้าคนอื่นก็ตีแบบนี้หรอก
ฝึกกันต่อไปนะ
ครับ
ผู้กองหยางครับ
สหายหวังจะแนะนำให้รู้จักนะนี่คือครูฝึกตำรวจของเรา
อ๋อยินดีรู้จักที่รู้จัก
ซุปเปอร์ตำรวจมาจากฮ่องกง
ซุปเปอร์เหรอ อย่างนี้ก็ร้ายมาก
อ๋อชมเกินไป
นี่ไม่ได้ชมนะเขาเป็นเทควันโดชั้นที่7ฮาคิโดชั้นที่8คาราเต้ชั้นที่9จูโดชั้นที่10และเป็นแชมป์มวยปล้ำเอเชีย2สมัยใช่ไหม
โอ้นั่นทำอย่างนี้ได้ยังไง
งั้นต้องขอดูไปบุญตาหน่อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อคืออันนี้คุณคือ
แน่นอนแน่นอน ทั้งหมดหยุดซ้อม ทุกคนมารวมตัวที่นี่
เก็บหินเก็บไหไปเข้าแถว
นั่งลง
เชิญ
จะฉีกหน้ากันหรือยังไง
พวกเราต้อนรับซุปเปอร์ตำรวจจากฮ่องกงหน่อยสิ
โอ้
เชิญเลยค่ะ
อ๋อนี่ลอกกันขนาดนี้เชียวเนี่ยมันหนักเกินไปนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วเขาจะเอาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอก
นี่ถ้าพลั้งมือไปแล้วก็หยุดเลยนะ
ฝันไปเถอะ
โอ้โห โอ้โหเอาจริงเนี่ยเอาแค่หอมปากหอมคอนะ โอ้โอ้
ขอโทษ
อ๋อ ซ้ายหรือขวาดี ก็
โอ้ย อ๋อ
คือ ก็ชัก โอ้ น่ากลัวจังเฮ้ย อุ้ยว้าวอุ้ย
เย
แหมเยี่ยมเลยสวยจริงๆสมคำเล่าลือ
มาเถอะนะมาดิ
เดี๋ยวก่อนขอบคุณที่ชี้นะพอเถอะพอแล้ว
อย่าไปพอมาสนุกกันต่อสิ
อ๋อไอ้นี่เล่นยังไงเนี่ยน่าเล่นกว่านะ
อ๋อไม่ยากหรอก
อ๋อเล่นยังไงแล้ว
เล่นได้ง่ายมาก
อ๋อครับครับ
เนี่ยเอามือจับงี้นะ
มือจับ
ขาเหยียบตรงนี้
อ๋อขาเหยียบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เวียนหัวหยุดยังไงเนี่ยโอ้ยเบรกยังไง เบรกด้วยโอ้ย เบรกด้วยเบรกยังไง
ท่าสวยนะ
สวัสดีครับ เดินสนุกไหมครับ